เราข้ามมาดูที่เรื่องราวของฟุตบอลดิวิชั่น 2 กันบ้างนะครับล่าสุดนั้นฝ่ายจัดการแข่งขันออกมายืนยันนะครับว่าจะเร่งหาทีมขึ้นชั้นให้เร็วที่สุดด้วยการจับสลากครับ หลังจากที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มีมติยุติการแข่งขันฟุตบอลทุกรายการที่เหลือในฤดูกาลนี้ทั้งไทยลีกฟุตบอลถ้วยดิวิชั่น 1 รวมถึงฟุตบอลดิวิชั่น 2 ล่าสุดเมื่อช่วงวันที่ผ่านมาทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ได้เชิญสภาคณะกรรมการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดมาพิจารณาใหม่อีกครั้งหลังจากที่ทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงว่าฟุตบอลไทยสามารถดำเนินการแข่งขันต่อไปได้อย่างไรก็ตามหลังการประชุมนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาแถลงว่าทีมที่เข้าประชุมได้มีมติเสียงส่วนใหญ่ให้ยุติการแข่งขันใน ทุกรายการของฤดูกาลนี้รวมไปถึงฟุตบอลดิวิชั่น 2 ที่กำลังแข่งขันถึงรอบรองชนะเลิศ 4 ทีมประกอบด้วยตราด FC หนองบัวพิชยา FC เกษตรศาสตร์ FC และสุราษฎร์ธานี FC จะมีการจับสลากหาเพียง 3 ทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาในดิวิชั่น 1 ปีหน้าโดยที่นายกรวีร์ ปริศนานันทกุลกล่าวถึงเรื่องนี้นะครับว่าหลังมติออกมาจะไม่มีการแข่งขันดิวิชั่น 2 อย่างแน่นอนโดยทีมเลื่อนชั้น 3 ทีมนั้นคงจะใช้วิธีจับสลากซึ่งจะดำเนินการให้เร็วที่สุดเนื่องจากทีมที่เลื่อนชั้นต้องเตรียมตัวสำหรับมาตรฐาน club licensing ต่อไปครับ
เราจะทำกัน ก็ตามที่ท่านนายกได้แถลงไปนะครับ แล้วก็มีมติของสภากรรมการเนี่ยว่า ดิวิชั่น 2เนี่ยก็คงจะต้องหา 3 ทีมนะครับเพื่อเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น1นะครับก็คงต้องไปหารือกับทั้ง 4 ทีมว่าวิธีการเราจะทำกันแบบไหนนะครับ แต่เรื่องของการแข่งขันเนี่ยคงจะไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าฟังจากเสียงสมาชิกทั้งไทยลีกทั้ง D1 นะครับแล้วก็ทั้ง D2 บางส่วนเนี่ยก็เห็นตรงกันว่าเรื่องการจัดการแข่งขัน ไม่ว่าจะพ้น 30 วันไปแล้ว หรือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยก็คิดว่าคงจะไม่มีการจัดการแข่งขันนะครับ ก็คงต้องไปหารือกับทั้ง 4 ทีมต่อไปครับ
แล้วท่าทีของทั้งสี่สโมสรเนี่ยครับที่เราเข้ารอบรองเนี่ยเขาว่ายังไงบ้างครับหลังมติของ
ก็ยังไม่ได้คุยกันเป็นอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คงต้องไปหารืออีกทีหนึ่งว่าเราจะหาทางออกร่วมกันอย่างไรนะครับ เพื่อให้ทั้งสโมสรรับได้ทางสมาคมรับได้นะครับ